ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะทำให้เรารู้สึกแย่ทุกข์ใจเศร้าหมอง อาจเป็นเพราะความผิดหวังการที่ไม่รับความยุติธรรมการล้มเหลวในการทำธุรกิจสภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์บ้านเมืองการตกงานการไม่มีเงิน หรือสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในตอนนี้ในช่วงการระบาดของโควิด -19 แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ คำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในที่นี้หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีความไม่สบายใจความอึดอัดหนักใจมันมองไม่เห็นทางแก้ทางออกของปัญหาความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวและหมดหวังในขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ผมอยากให้คุณลองคิดภาพตามไปเรื่อยๆนะครับลองนึกภาพตัวเราเนี่ยยืนอยู่ในที่ที่มีหมอกหนา รอบๆตัวเต็มไปด้วยกลุ่มควันและใช่ครับมันทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวคุณอาจจะตะโกนเรียกใครหรือไม่ได้เรียก แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบสงัด เห็นเพียงทางที่ก้าวเดินบนพื้นในสภาวะเช่นนี้หลายๆคนคงจะคิดว่าแล้วสภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะดีได้อย่างไร คุณเพียงลองวางใจให้เย็นลงนะครับเรียกสติกลับมาแล้วลองพิจารณาต่อว่าจริงๆแล้วหมอกและควันเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายกับเราได้เพียงเรานิ่งเราเฉยย่อมไม่มีอันตรายใดๆเพียงแค่หมอกบังตาควันบังตาเท่านั้นเอง เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราเพียงแค่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆสติมีใช่ไหมมือมีใช่ไหม เราเพียงยื่นมือของเราเองเนี่ยไปข้างหน้าเพื่อคลำทาง ดูว่าสิ่งกีดขวางข้างหน้าเนี่ยมีอะไรสติที่มีค่อยๆเดินไปข้างหน้าเมื่อเราชนสิ่งกีดขวางเราจะได้ไม่เจ็บเมื่อเราสะดุดเราจะได้ไม่ล้มลองนึกภาพตามต่อไปนะครับ ถ้าเราเดินต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราก็จะสามารถผ่านกลุ่มหมอกและควันตรงนี้ไปได้หรือพูดอีกอย่างก็คือเราจะไม่ตายอยู่ตรงนี้แน่นอน เมื่อพ้นจากกลุ่มหมอกและควันจะเจอกับอะไรอาจจะเจอกับแสงสว่างพื้นที่โล่งกว้างทุ่งหญ้าเขียวขจีบางทีอาจจะเจอคนที่ตามหาสิ่งที่ตามหาเส้นทางใหม่ๆเส้นทางที่ทำให้คุณจะต้องเดินหน้าต่อไป หรือบางทีอาจจะเจอสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิมทำให้คุณเสียใจทำให้คุณทุกข์ใจแต่เราจะจัดการมันได้ง่ายขึ้นและดีกว่าเดิม ถามใจคุณเองนะครับว่าคุณผ่านมันมาแล้วหรือยังหรือคุณยังอยู่ในกลุ่มหมอกและควันนั้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ได้เรียกว่าเกิดขึ้นแล้วมันแค่กำลังเกิดขึ้นถ้ามันกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณคุณแค่รอให้มันผ่านไปใช้สติที่มีค่อยๆเดินต่อไปข้างหน้าอย่างช้าๆใช้สองมือสองเท้าใช้ทรัพยากรที่คุณมีให้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวมากที่สุดแล้วก็คนส่วนใหญ่กำลังประสบในตอนนี้ก็คือปัญหาการตกงานการถูกพักงานแน่นอนคุณย่อมรู้สึกแย่มีความคิดวิตกกังวลว่าจะหาเงินได้ไหมจะหางานใหม่ได้อย่างไรคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรต่อไปนี่คือสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อผ่านพ้นไปแล้วเราจะพบว่าที่ทำงานเดิมเนี่ยให้ประสบการณ์กับเรา ได้ให้การเรียนรู้บางอย่างเพื่อที่ให้เราไปใช้กับที่ทำงานใหม่ได้ดีขึ้น ทำให้เราจัดการกับงานจัดการกับคนได้ดีมากยิ่งขึ้นนี่เรียกว่าการพัฒนานั่นเองตัวอย่างต่อไปนะครับสำหรับคนที่ลงทุนแล้วเจ๊งคนที่ทำธุรกิจแล้วผิดพลาดล้มเหลวนะครับคุณก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตกงานเมื่อผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆแล้วก็ทางเดินใหม่ของเราสิ่งที่แตกต่างก็คือคนที่ทำธุรกิจพลาดเนี่ยย่อมมีสาเหตุและเมื่อเราเรียนรู้ธุรกิจใหม่ที่ทำย่อมดีกว่าเดิมแน่นอนตัวอย่างที่ยกไปข้างต้นเนี่ยเป็นเพียงบางมุมบางเรื่องเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขคุณควรหาข้อดีสิ่งดีๆในเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณยกมาเป็นแรงผลักดันเป็นพลังให้กับตัวคุณเพื่อให้ตัวของคุณชีวิตของคุณเนี่ยพัฒนาต่อไปและหากใครนะครับที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายความทุกข์ปัญหาต่างๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยมือทั้งสองข้างสติที่เรามีค่อยๆแก้ปัญหาไปครับ เมื่อเราผ่านพ้นไปได้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตจะหล่อหลอมจะเชื่อมโยงให้เป็นตัวเราในปัจจุบันและในอนาคตทุกทักษะทุกความสามารถที่ตัวคุณมีย่อมมีเหตุผลในตัวมัน แล้วคุณจะพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ ผมพี Peerapong เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับพีด้วยนะครับ